สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้เต็นท์ตี๋รถสวยนะคะ มีความยินดีมากๆเลย ได้ต้อนรับลูกค้าที่มารับรถ Mazda สอง อี วี Gang จากทางเต็นท์ตี๋รถสวยค่ะ มาฟังเสียงลูกค้ากันดีกว่านะคะ วันนี้ลูกค้ามาไกลถึงฉะเชิงเทราเลยค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรเอ่ย
ครับก็ผมว่าชื่อชื่อเล่นแล้วกันนะครับชื่ออาร์มครับผม
ค่ะ อ่า น้องอาร์มรู้จักเต็นท์ตี๋รถสวยจากช่องทางไหนคะ
ครับ ก็รู้จักทาง Facebook นะครับ Facebook
ชื่อเพจอะไรเอ่ย
อ่าอ้อมยุสคา
ค่ะเพจอ้อมยูสคานะคะ
นะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก้าวแรกที่มาถึงตี๋รถสวยมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็พอมาถึงนะครับก็ ตั้งแต่ยังไม่ถึงเลยครับก็ประทับใจอ่าเซลล์นะครับที่โทร
โทรสอบถามเส้นทางใช่ไหมคะ
โทรให้ใช่สอบถามเส้นทางพอมาถึง
ค่ะเป็นกันเองเนาะ
ใช่ครับเป็นกันเองมากเลย
ค่ะกัน
พอมาถึงก็พาดูรถนะครับคันที่เราต้องการก็ให้คำปรึกษาด้วย
อ่าฮะ ค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเซลล์ชื่ออะไรเอ่ย
เอ่อชื่อพี่สายครับพี่สาย
อ๋อชื่อพี่ทรายนะคะ น้องทรายเป็นเซลล์ประจำเต็นท์ของเราค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ การที่ตี๋รถสวยมีรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ รถไม่มีชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ รับประกันรวมไปถึงเรื่องไมล์ด้วย ลูกค้ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่รับประกันคุณภาพของเต็นท์ด้วยนะครับทำให้ลูกค้านี่ค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับที่จะซื้อ
ค่ะ
รถจากเต็นท์นี้
ค่ะ อันนี้คือหนึ่งเสียงจากลูกค้าที่มารับรถจากทางตี๋รถสวยนะคะ ไม่มีการเมคนะคะ อ่า อยากให้ฝากถึงลูกค้าท่านอื่นๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานสักนิดนึงค่ะ
อ่าครับสำหรับ ท่านอื่นๆนะครับที่ต้องการจะหารถมือสองไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับก็ขอแนะนำเลยครับเต็นท์อ่าตี๋รถสวยนะครับอ้อมยุสคานะครับรถสวยแล้วก็เซลล์ใจดีด้วยครับให้คำปรึกษาดีครับ
ค่ะ รถสวยสภาพดีมีรับประกันนะคะ มีที่นี่ที่เดียวตี๋รถสวยเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่อยากได้รถมือสองกำลังมองหาหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะคะ เชิญที่ตี๋รถสวยได้ค่ะ ของเรามีให้เลือกสองสาขานะคะคลองสองธัญบุรีและคลองสี่ลำลูกกาค่ะ ท่านใดที่ใกล้ทางไหนสะดวกทางไหนแวะดูแวะชมรถกันได้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆมากๆเลย ช่วยให้ลูกค้าท่านอื่นตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณมากๆที่เลือกไว้วางใจในคุณภาพและบริการจากทางเต็นท์ตี๋รถสวยค่ะขอบคุณค่ะ